คันนี้กับ Honda Freed จะเป็นลำดับที่ 37 ตามบริการกับ Honda Freed ค่ะรถปี 14 จะเป็น 14 เครื่อง1,500เกียร์เป็นเกียร์ออโต้ขายแบบไม่มี VAT หมายเหตุแจ้งว่าบัตรประชาชนผู้เช่าซื้อเดิมหมดอายุ ไม่รับผิดชอบเรื่องเอกสาร ของผู้เช่าซื้อเดิมทุกๆกรณี และติดแก๊ส LPG ลงเล่มแล้วนะคะคุณลูกค้าระบุหน้ารายการจดทะเบียนนะคะ ผู้บนได้ตรวจสอบดำเนินการเองไม่รับผิดชอบเรื่องแก๊สทุกๆกรณีเลย ราคา Honda Freed คันนี้มีราคาเปิดอยู่ที่ 228,000 บาท
เปิดราคาเลยไหม
228 ค่ะ พิจารณาก่อนได้ Honda Freed
ใช่แล้วค่ะดับปั๊บเปิดราคาได้เลย
นานๆจะเข้ามาทีค่ะรุ่นนี้ให้ราคาก่อนได้เลย
ออนไลน์ได้มาที่เรามีไหม
ไม่ได้ปรับราคานะมีราคาเปิดขายราคาเปิดเลยค่ะออนไลน์ค่ะ เสนอมาที่200,000หรอ อีก 28,000 ก็ได้ลดแล้ว
ลูกค้าค่ะกันนี้ขายราคาเปิดนะคะ
ขายราคานี้เลยไม่มีวัดด้วย
ใช่แล้วค่ะ
มาค่ะ คุณลูกค้าสวัสดีค่ะออนไลน์กดราคาก่อนได้เลย
เปิดก่อนมิสิก่อนค่ะลูกค้า
228 ราคานี้แหละกับ Honda Freed
ใช่แล้วค่ะ
ตัวรถเป็นเกียร์ออโต้เครื่อง1,500กดเลยไหมคะ
รับเลยไหมลูกค้าประตูสไลด์ทั้งสองฝั่งเลยนะ
ยืนยันที่ปุ่มเดิมก่อนได้นะคะหน้าลานเชิญก่อนดูก่อนได้เลย
มาเลยค่ะเปิดก่อนมิสิก่อนเลย
228,000 บาทราคานี้เปิดเลยไหมไม่มีวัดด้วยนะคะ ลูกค้า
ใช่แล้วค่ะ
เกรดโครงสร้างหลักก็ยัง4ดาวอยู่ออนไลน์ให้ราคามาก่อนแล้วมากกว่านี้สู้ต่อตามได้ค่ะ 228,000 ราคาตัวนี้มากกว่านี้สู้ต่อตามราคาได้นะ มากกว่านี้แข่งขันราคาก่อนได้ค่ะ 228,000 ลูกค้าออนไลน์ค่ะ 228,000 228,000 นับ 1 228,000 นับ 2 มากกว่านี้สู้ต่อ 30 มาแล้วขอบคุณค่ะมีคู่แข่งนะ
นับหนึ่ง นับสอง อะไร
มากกว่านี้สู้ต่อกดกลับสู้ต่อกดคืนได้เลย230,000 บาทราคาออนไลน์ค่ะ230,000 บาท 230,000 บาทนับ1 230,000 บาทนับ 2 สู้ต่อตามได้อิสมาเรียนชนะ2,000
นับหนึ่ง นับสอง
ไปต่อได้ค่ะ232,000 ราคาตอนนี้232,000 232,000 นับ1 232,000 นับ 2 มากกว่านี้เรียนเชิญกดราคาสู้ราคาก่อนได้ค่ะ232,000
นับหนึ่ง นับสอง
บาทเป็นราคาของลูกค้าออนไลน์ตอนนี้ป้ายหมายเลข30538 ในราคา232,000 บาท นับ 3 ขายค่ะ
รถขายราคา 232,000 บาทอะไรนะคะปรับได้30538 30538นะแปลว่า 232,000 บาทอะไรได้ไปขอบคุณค่ะ